แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเกือบไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาวสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูออนเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูออนก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ ในหน่วยที่ 20 เมื่อฉันรักโลก เรื่องที่ 3 สึนามินั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูความหมายของสึนามินะคะ ก็จะเป็นคลื่นสึนามิใต้น้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันเป็นผลมาจากการเคลื่อนตัวของชั้นหินทำให้กระแสน้ำไหลบ่าท่วมทะลักเข้าบ้านเรือนทำให้เกิดการเสียหาย และมีอันตราย ต่อสิ่งมีชีวิตและที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะเอาต่อไปค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดสึนามินะคะ ก็จะเป็น 1. คลื่นสึนามิจากการแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ ต่อไป 2. คลื่นสึนามิไร้แผ่นดินไหว ก็จะแบ่งเป็น2ข้อย่อยนะคะ ก็คือชนิดที่ 1 เกิดจากปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปชนิดที่ 2 ก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองค่ะต่อไปครูออนก็จะมีภาพ ตัวอย่างการเกิดสึนามิให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆก็ดูไปเลยตามคุณครูเลยค่ะ ต่อไปครูออนก็จะมีคำศัพท์นะคะ วันนี้ครูออนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ Sun Sun S U N Sun พระอาทิตย์อีกรอบค่ะ Sun Sun S U N Sun พระอาทิตย์ค่ะต่อไปค่ะ คำที่สองนะคะ Son Son S O N Son ลูกชายอีกรอบนะคะ Son S O N แปลว่าลูกชายค่ะต่อไปค่ะ Sad Sad S A D Sad แปลว่าเศร้าอีกรอบค่ะ S A D Sad แปลว่าเศร้าค่ะคำต่อไปเลยค่ะ Sand Sand S A N D Sand แปลว่าทรายค่ะเอาอีกรอบค่ะ S A N D sand แปลว่าทรายนั่นเองนะคะ อ้าว ต่อไปควรก็จะมีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะก็จะเป็นอยู่ในหนังสือร่องรอยเล่ม 3 หน้า 44 นะคะเราไปดูคำสั่งค่ะให้เด็กๆสังเกตภาพคนและสิ่งของที่ถูกคลื่นสึนามิซัด แล้วให้เด็กๆขีดกากบาททับสิ่งของที่เป็นจำนวนคู่นะคะเอาหน้าต่อไปก็จะเป็นหนังสือร่องรอยเล่ม 3 หน้า 45 นะคะเรามาดูคำสั่งกันค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพการเกิดสึนามิแล้วขีดกากบาททับภาพที่ผิดปกตินะคะเอาต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นหนังสือเสริมทักษะเล่ม 2 หน้า 43 เรามาดูคำสั่งกันค่ะให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพที่ตรงกับคำศัพท์และออกเสียงให้ถูกต้องนะคะต่อไปก็จะเป็นหนังสือสร้างสรรค์หน้า 65 นะคะก็คือให้เด็กๆประดิษฐ์ภาพเล่าเหตุการณ์ การเกิดสึนามิตามลำดับและขั้นตอนที่กำหนดให้นะคะ สำหรับวันนี้ครูออนก็มีกิจกรรมมาฝากเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย